สวัสดีเหล่า survivor ทุกคนนะจ๊ะวันนี้อยู่กับน้องนิภานะ ฉันจะมาแก้ตัว หลังจากคลิปที่แล้วเราเล่นน้องนิภาแล้วเราโดนไล่ตลอดเลย รอบนี้ก็จะเป็น perk เหมือนเดิม perk ที่เอามาก็คือตาเหี่ยวและสมาธิ ดูดิชุดเปรี้ยวมากเลยอะแอบเซ็กซี่นะน่ะ โอ้โห ออกสุสานรถด้วย จะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ถ้ามีโดดนี่คือตายนะเนี่ย ต้องรีบหากล่องทองแล้วก็เซตพิธีให้ไวที่สุด อุ้ยฉันเจอ เอฟ ซี เขาจำฉันได้ ดอกฉันจะต้องทำให้ไม่ดูแย่ ไม่งั้นอายเขาตาย ทำไมมันอ้าอ้าอ้าแถวนี้วะ ทีสองพิธีแล้ว นิภาแต่งตัวโป๊มากเลยมาจูผีงง ไม่เหมือนเรารักนวลสงวนตัวใส่ชุดไม่โป๊เมื่อกี้ใครพิมพ์มานะ ปิ๊งแน่เลย โอเค สวด รอบนี้ได้สวดนะจ๊ะบอกเลย รอบที่แล้วไม่ได้สวด มีคนจุกนานนะเนี่ย นิภาสวดสอง อุ๊ย กด skill ไม่โดนเลย ไปสวดอันนี้ต่อ เหี้ยปิงโดนแล้ว ยูริดูแต่งตัวสิ ยูริเธอจะต้องจุกสามพิธีนะ เบลหน้าเทา เชื่อมีดูดด้วย ผีไปเอายูริ รอบนี้รอดนะเนี่ย เจ็บเจ็บ ต้องพาไปจุกที่อื่น ปิ๊งเธอต้องไปหายา เอาอีปิ๊งตายแน่ ไปที่อื่นสิคะ มาวนอะไรกันแถวนี้เนาะสู ไอ้เหี้ยตา นี่มันเดินไวจังวะ ยูริช่วยด้วยยูริ ตายแล้วกู อย่าอานะ อืม คือเขามาจุกอะไรกันตรงนั้นงง ตายจนได้ แล้วเพื่อนก็จะยังไปเซตพิธีต่อฉันงงมาก ไป
น่ากลัวจังเลย
ผีมาผีมา นิพาถ้าไปสวดป่านนี้ได้จุดแล้วนะ ฉันไม่ไปสวดแล้วฉันจะไปหายา งงมาก น้องอยู่ไหนวะเนี่ย ปิ๊งขีดแล้ว ต้องฉีดแล้วล่ะ เนี่ยเขาไปตายตรงพิธีอีกแล้วอ่ะงง ไม่ใช่ ใช่ไหมอุ้ยจริงด้วย พิธีเนี้ยมันจะเสร็จแล้ว ถ้าพิธีนี้เสร็จอ่ะก็ได้จุดแล้ว แต่เธอมาจุกตรงนี้ ฉันงงมาก ไปไปไป นี่แหละ เธอนั่นแหละทำให้ฉันตาย นางปิ๊ง เฮีย ชนนั้นน่ะ อุปคำฉัน ใครขโมยไป อยู่ริอย่าไปไกล เฮียตีข้างหลังของแตก ผี ผีปิงเปล่าวะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวคนมาขโมย ผีกลัว เอ้า เดี๋ยว ไปซะแล้วเบล คิดอยู่คนเดียวนี่แหละฉัน เอ็ม วี พี เฉยค่ะ